สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่สาม นาฏศิลป์ ส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ป สองทับหนึ่ง เคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่ ป สองทับสอง แสดงการเคลื่อนไหวที่สะท้อนอารมณ์ของตนเองอย่างอิสระ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ คือ การเคลื่อนไหวร่างกายตามความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวเรา เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามที่เราต้องการ ไม่มีการกำหนดลักษณะท่าทางที่เป็นระเบียบแบบแผน เช่น เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะความเร้าใจ สนุกสนาน เราก็จะยกตัว โบกมือไปมา ม้วนมือ ย่ำเท้า กระโดดไปมาตามจังหวะเพลงนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลย
วันวันๆไม่ทำอะไรอะพวกกูก็แรปกันอย่างเดียวถ้าเต้นไม่ก็จะเฟี้ยวเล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 ี้ยวอยากกินมีเกียวรีบกรอบจากลาซาด้าสั่งมาสองร้อยกว่าบาทอยากเอามากระแทกนะ เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามา
ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ หนึ่ง ทำให้เกิดความสนุกสนาน สอง ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สาม ช่วยให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะนักเรียน การเคลื่อนไหวร่างกายยังมีรูปแบบ คือ การเคลื่อนไหวร่างกายต้องใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น ขา แขน มือ เท้า หรือลำตัวนะคะนักเรียน โดยแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง เคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ สอง เคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ คุณครูมีตัวอย่างวิดีโอมาให้นักเรียนทุกคนชมกันเลยนะคะ ลักษณะที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ยืนแกว่งแขน ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ย่ำเท้าสลับไปมาเลย ต่อไปยืนเอียงตัวไปทางซ้ายและขวา โดยมือทั้งสองเท้าสะเอว และเอียงตัวไปซ้าย ขวาสลับไปมานะคะ ต่อไปนั่งยกขาสลับขึ้นลง โดยนักเรียนจะนั่งที่พื้นหรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะคะ ต่อไปยืนกางแขนยกขึ้นและลง ขึ้นและลงสลับไปมานะคะนักเรียน ยืนยกเข่าสูงสลับกัน โดยยกเข่าซ้าย ขวา ซ้าย ขวา พร้อมกับยกแขนคนละข้างกับขานะคะ กระโดดแยกเท้าและชิดเท้า ต่อไปยืนยักเอวไปทางซ้ายและขวา โดยแบะเท้าไปที่ด้านที่เรายักเอวนะคะนักเรียน สอง เคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเดิน การวิ่ง การกระโดดไปมานะคะนักเรียน ต่อไปการเดินแกว่งแขนตามสบาย ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า ไม่แบะออกนะคะนักเรียน การนั่งใช้มือจับข้อเท้าเดินไปข้างหน้าและถอยหลังนะคะ เดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินถอยหลังนะคะนักเรียน ต่อไปการวิ่งเล่นๆกับเพื่อนๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่ได้วิ่งเล่นๆกับเพื่อนๆ นักเรียนก็วิ่งคนเดียวได้เลยนะคะ การนั่งยองๆแบบกบแล้วกระโดดไปด้านหน้า กระโดด กระโดดไปมา กระโดด กระโดดด้วยเท้าทั้งสองข้างนะคะนักเรียน ไปด้านหน้า ไปด้านหลัง ไปด้านข้าง แล้วก็ไปด้านข้างอีกด้านนะคะ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบคือ หนึ่ง ทำให้ร่างกายแข็งแรง สอง ทำให้เคลื่อนไหวคล่องแคล่วนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนเขียนโจทย์สามข้อที่อยู่บนวิดีโอ เขียนใส่ลงสมุดนะคะ ข้อแรก การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระคืออะไร ข้อที่สอง การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบมีกี่ลักษณะอะไรบ้าง ข้อที่สาม ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบมานะคะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูป พร้อมกับเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ นักเรียนคนไหนสงสัยอะไร ทักมาถามคุณครูส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบาย